เอาละทุกคนมาลุยไปพร้อมกันเลย เฮ้ นี่ทุกคนใจเย็นกันก่อนสิ เอาละข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นความต่างชั้นระหว่างคนธรรมดากับเทพ เอาละจงลุกโชน เอาละเจ้าเสือโง่ปลดปล่อยพลัง โอ้ยอย่าตบหน้าข้าสิอ่ะนี่เจ้าทำอะไรกับฉันนะ นี่เจ้าขวางทางข้าอยู่นะ รีบหลบไปเร็ว ท่าที่เสือน้อยใช้นั้นคือท่าที่มีชื่อว่ากลืนกินทั่วล่า โห เป็นการใช้เวทพรสวรรค์ของผู้ใช้วิญญาณควบคุมสถานการณ์ แล้วไล่จัดการทีละคน ตอนนี้นะ พวกเจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่า ความแตกต่างระหว่างพลังสองดาวนะ มันเป็นยังไง ฮ่ายืนอยู่จุดสูงสุดแบบนี้มันช่างรู้สึกโดดเดี่ยวเสียจริง เฮ้ๆการแสดงท่าทางแบบนี้ข้าให้ตัวเองเต็มสิบเลย นะนะนี่คือพลังของเสี่ยวหมิงในตอนนี้งั้นหรอ เปลี่ยนไปจนไม่เหมือนเดิมเลย สะเสี่ยวหมิงเขาแข็งแกร่งมากๆ นี่มันต่างชั้นกันเลย พายุรุนแรงขนาดนี้มันมาจากที่ไหนกัน เท่สุดๆ เธอ เธอคนนั้นน่ะคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่มีข้อสงสัยเลย ข้าได้รับโควต้าพิเศษเพียงหนึ่งเดียวของหมู่บ้านเหมาคิว และสามารถขึ้นเรือเหาะตรงไปยังสำนักงานใหญ่ที่เกาะตงจีเพื่อเข้าสอบรอบสุดท้ายได้ สำหรับเย่เฉินพระเอกของเรื่องเหมือนกับต้นฉบับที่เขาไม่ได้ขึ้นเรือเหาะ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของเขา คนทั่วไปส่วนมากที่เข้ามาในเนื้อเรื่องแบบนี้ก็คงจะเดินตามทางของพระเอก แต่ว่า เสี่ยวหมิงขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัยนะ เอิมเจ้าก็เช่นกัน อย่าเพิ่งท้อไปละข้าเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องได้พบกันที่เกาะตงจีแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าการเลือกเดินทางแบบพระเอกนะ มันจะต้องโดนทรมานถึงจะแข็งแกร่งขึ้น เส้นทางการเติบโตแบบมังงะเด็กชายผู้รักการต่อสู้แบบนั้นนะข้าไม่ชอบเลย เมื่อถึงตอนนั้นเราก็มานั่งจิบเหล้าหนึ่งไหหัวเราะและสนทนาเรื่องโลกาแห่งนี้ นี่คือคำมั่นของลูกผู้ชาย สะเสี่ยวหมิง ข้าจะไม่มีวันให้เจ้ารอนานเด็ดขาดเลย ต่อให้ข้าต้องคาน ข้าก็จะคานไปให้ถึงเกาะตงจี ฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้เจ้าก็ไม่มาขัดแผนการของข้าอีกแล้ว เจ้าก็จงไปเก็บเวลช้าๆของเจ้าซัดเถอะ ตัวเอกอย่างเจ้านะ ก็ให้ เอ็น พี ซี ในโลกนี้ได้ดูว่าอะไรคือทางลัดของเทพเจ้าขึ้นสู่สวงสวรรค์ในก้าวเดียว โลกของปรมาจารย์ควบคุมวิญญาณนั้นแท้จริงแล้วประกอบขึ้นจากหมู่เกาะลอยฟ้าหลายแห่ง หมู่เกาะลอยฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายสามมิติ ผู้คนแบ่งเครือข่ายเกาะที่สำรวจได้แล้วออกเป็นเก้าชั้น และอาศัยเรือเหาะในการเดินทางระหว่างเกาะ เกาะตงอู้ที่พวกข้าเกิดนั้นอยู่ในชั้นแรกของเกาะ ส่วนสภาผู้ควบคุมวิญญาณ ภาคตะวันออกตั้งอยู่ที่เกาะตงจีในเกาะชั้นที่สอง ยิ่งขึ้นไปชั้นบนสุด วิญญาณอสูรบนเกาะยิ่งดุร้ายขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้คนธรรมดาอาศัยอยู่ที่นั่นได้ยากอย่างมาก ด้วยพลังของผู้คุมวิญญาณมนุษย์จึงสามารถสำรวจเกาะลอยฟ้าที่รกร้างได้อย่างต่อเนื่อง และขยายพื้นที่สำหรับการดำรงชีวิต ต้องยอมรับจริงๆเลยว่าในฐานะผู้เขียนข้านี่มันความคิดดีจริงๆ ให้ตายเถอะพอใส่ชุดนี้แล้วข้านี่มันช่าง smart หล่อเหลาจริงๆ เหมียว แต่ให้ตายเถอะติดประเด็นเดียวก็คือหัวโล้นนี่แหละมันแก้ไม่ได้ รู้อย่างนี้ข้าคงไม่ตั้งรูปแบบตัวละครให้เป็นหัวโล้นแบบนี้ เรือเหาะจะเปิดให้ใช้เครื่องทดสอบวิญญาณฟรี ขอเชิญผู้เข้าสอบรุ่นเยาว์ที่ต้องการเข้าร่วมได้เลย ฮึ่ๆ ดีเลย เจ้าเสือโง่กินพลังพิเศษไปแล้ว ขอให้ปลดล็อกความสามารถสุดยอดมาด้วยล่ะ เข้าใจไหม เหมียว ถอยไป นี่ไอ้หนูกล้ามาขวางทางข้าอย่างนั้นเหรอ นี่แกไม่มีตาหรือยังไง หืม นี่มันอันธพาลห่วงฮวาฉี คนคุ้นเคยนี่นะ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมขอโทษจริงๆครับ เฮ้ เจ้าไปหาเรื่องพี่ใหญ่ของพวกเราแล้วนะ เจ้ารู้ไหม อืม ในเนื้อเรื่องเดิมนั้นหวังเสี่ยวหมิงได้เจอพวกเขาบนเรือเหาะนี่แหละ แล้วก็ยอมรับให้เขาเป็นหัวหน้า ช่างเป็นความหลังที่ตกต่ำจริงๆ เอาละเจ้าเสือโง่เราไปทดสอบธาตุกันเถอะ อย่าไปสนใจเรื่องแบบนี้เลย เหมียว ไม่มีใครบนเรือเหาะหรือบนสวรรค์ที่จะสามารถเจ้าได้นอกจากตัวเจ้าเอง เจ้าหนุ่มน้อย เฮ้ เมื่อกี้เจ้าเด็กหัวโล้นนั่นก็ดูเข้าท่าเหมือนกันนะ จะรับมาเป็นลูกน้องดีไหม วันนี้อารมณ์ดีจะปล่อยเจ้าไปละกัน ว่าไงครับพี่ใหญ่จะไปหาเรื่องใครอีกหรือเปล่า พี่ใหญ่บอกให้ไปหาเรื่องใครเราก็จะไป ไม่มีปัญหาเลยครับพี่ใหญ่ ห้องตรวจสอบคุณสมบัติของวิญญาณผู้ควบคุม ในโลกของผู้ควบคุมวิญญาณมีหลายวิธีที่จะทดสอบคุณสมบัติต่างๆ ให้วิญญาณกินเข้าไปแล้วขับออกมาเป็นดอกไม้พิสูจน์กลิ่นเหม็น ทำให้วิญญาณตกอยู่ในสภาวะตื่นกลัวแบบสุดๆ เพื่อประเมินศักยภาพด้วยกลิ่นประหลาด และยังมีสนามทดสอบที่ต้องต่อสู้กับสัตว์จักรกลจนหมดแรง พร้อมด้วยวิธีสกัดสายเลือดอย่างละเอียด ขอให้โชคดีนะ เจ้าเสือโง่ แมงกะพรุนดาราจักร นี่เป็นวิธีการทดสอบที่หายากจริงๆเลยนะ